Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากกรุงไทยเอ็กซ์ปริงค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนอมค่ะ
พี่หนอมสวัสดีครับ
แพนครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับ มาเจอกันจังหวะพอดีเลยนะครับ ตัวเลข GDP บ้านเราเนี่ยออกมาค่อนข้างย่ำแย่แล้วก็ผิดคาดไปอยู่มากทีเดียวนะครับ ข่าวนี้จะกระทบกับตลาดหุ้นมากน้อยแค่ไหน แล้วช่วงนี้เรามองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับพี่หนอม
ครับก็พูดถึงตัวเลขก่อนนะครับที่ออกมาเช้านี้นะครับก็ถือว่าผิดกว่าที่ตลาดคาดนะครับตลาดคาดนะว่าจะเติบโตในสมมติเอา quarter to quarter ก่อนนะครับก็คือออกมาเนี่ยปรากฏว่าติดลบ 1.5% ตลาดคาดว่าจะบวกเล็กน้อย 0.5% อันนี้ตัวที่สภาพัฒน์แจ้งนะครับว่าตัวเลขที่มันลดลงเนี่ยเหตุผลหลักเลยก็มาจากภาคส่งออก
ครับ
ซึ่งมันหดตัวแรงนะครับก็คือลบ 7.5% เลยขณะที่ไตรมาส
อืม
3เนี่ยบวกอยู่ 6.7 ก็เป็นผลจากเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าเนี่ยมีการชะลอตัวลงซึ่งไอ้ภาคการส่งออกเนี่ยมีการเตือนมาล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับว่าอาจจะออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เพียงแต่ว่ามันลงมาแรงกว่าที่คาดเท่านั้นเอง
ครับ
รวมถึงในเรื่องของการอุปโภคบริโภคของทางด้านของภาครัฐบาลที่มันชะลอตัวลงอันนี้ก็เป็น2 engine นะครับที่ทำให้ไตรมาสที่ 4 ออกมาไม่ค่อยดีนะครับขณะที่ engine ที่เป็นบวกก็คือภาคท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าปรากฏว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาเรียกว่าการใช้จ่ายดีกว่า spending ต่อหัวจากเดิมที่ 50,000 บาทต่อหัวเนี่ยตอนนี้มันขยับเป็น 6,000 ถึง 70,000 บาทต่อหัวทีเดียวอันนี้ก็เป็นตัวช่วยเพราะฉะนั้นสรุปภาพนิดนึงก็คือว่าไตรมาส
ครับ
4 ออกมาต่ำกว่าคาด ทั้งปีนะครับก็ต่ำกว่าคาด เหลือ 2.6 นะครับจากที่คาดไว้ 3% แล้วก็ปีหน้าโทษครับปีนี้ปี 23 ก็เดิมคาดว่าค่ากลางนะครับจาก 3.5 ก็ลงมาเหลือ 3.2 ตัว
ครับ
driver นะครับก็จะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวเพราะว่าคาดจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง28 ล้านคน
อืม
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ช่วยทำให้เศรษฐกิจยังฟื้นตัวก็คือการ ใช้จ่ายของอุปโภคบริโภคของภาคเอกชนเพราะว่าผลผลิตสินค้าเกษตรน่าจะดี
ครับ
ตัวที่เป็นลบนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาคท่องเที่ยวโทษครับภาค
ส่งออก
การส่งออกนี่แหละ
ครับ
ที่หดตัวแล้วก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุน แล้วก็ของภาครัฐเพราะว่าเขาเชื่อว่าเวลาเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้การใช้จ่ายงบประมาณตุลาเนี่ยอาจจะไม่ทัน
ฮะ
เพราะว่ายังไม่ได้อนุมัติอะไรทำนองนี้ก็อาจจะทำให้เกิดดีเลย์นะครับก็อันนี้เขาก็เลยใส่เข้ามาด้วย
เออ เออ
ในเรื่องประมาณการนะครับ ภาพที่ออกมาอาจจะทำให้ตลาดรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจและกลัวว่า ผมเห็นคำถามจะถามเยอะเลยว่ามันจะเกิด recession หรือเปล่าเพราะว่าติดลบ2ไตรมาสหรือเปล่านะครับซึ่งอันเนี้ยโดยภาพรวมของเราก็ไม่เคยเกิดนะครับแล้วก็ถ้ามองในภาพใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
driver หลักของเราปีนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วมัน engine ทั้งหมดสมมติมี4เครื่องเนี่ยภาคการค้าระหว่างประเทศที่ลืมได้เลย
อืม
นะครับแล้วก็ภาคที่เป็นตัวช่วยจริงๆก็คือท่องเที่ยวจริงๆเลยเพราะว่าถ้าท่องเที่ยวไม่ช่วยเนี่ยผมว่าปีนี้เราจะดูไม่ค่อยดีมากเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ในผลกระทบที่ผมลิงก์มาตัวหุ้นนะครับก็คือว่าเศรษฐกิจ GDP โตน้อยลง กลุ่มที่ได้รับผลกระทบก็คือกลุ่มที่ลิงก์กับ GDP ก็จะมีพวกของภาคธนาคาร Finance นะครับแล้วก็ภาคในเรื่องเกี่ยวกับตัวของการบริโภคนะครับที่อาจจะชะลอตัวลงไปเพราะฉะนั้นวันนี้แบงก์ไฟแนนซ์อาจจะเป็นตัวที่ลงแล้วก็ส่งออกก็น่าจะเป็นตัวที่ลง
อืม
ส่วนตัวที่ดีก็คือภาคท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าตัวเลขออกมาอย่างค่อนข้างดีตัวเลขที่เขาประมาณการ เป็น28ล้านคนนะครับจากเดิม
ครับ
25.5 ของแบงก์ชาติเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะดีขึ้น ก็กลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นพวกของ tourism นะครับก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าโรงแรมนะครับหรือว่าตัวที่เกี่ยวข้องทั้งหลายแหละซึ่งถ้า weight ในเรื่องของ Market Cap กันเนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวจะน้อยกว่า
ครับใช่ๆ
ค่ะ
กลุ่มที่เป็นแบงก์ของ Finance เพราะนั้นหุ้นส่วนใหญ่ก็อาจจะออกมาในเชิงที่เป็นด้านลบมากกว่านะครับในวันนี้อันนี้คือภาพในเรื่องของเศรษฐกิจมาที่หุ้นทั้งโลกนะครับตอนนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนเตือนก็คือว่าหุ้นทั้งโลกตอนนี้มันมีการปรับในเรื่องของการลงทุน
อืม
rotation เหตุผลก็คือว่าไตรมาสหนึ่งเดิมเนี่ยคิดว่าจะเกิด recession ในยุโรปในอเมริกาปรากฏว่าตอนนี้ตลาดไม่คิดแล้วว่าจะเกิดไตรมาสหนึ่งนะครับอาจจะไปเกิดไตรมาสสามอะไรก็แล้วแต่ ผลจากเศรษฐกิจที่ดีขึ้นทำให้ผู้จัดการกองทุนโลกเนี่ยเขาเริ่มหันมาซื้อหุ้นกลุ่มที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจเช่นสินค้าฟุ่มเฟือย tech นะพวกนี้ซึ่งทำให้ตัวของเกาหลีใต้ไต้หวันหรือว่าตัวยุโรปคุณจะเห็นว่ามันขึ้นเยอะมากเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าเขามีกลุ่มพวกนี้เยอะไทยมีกลุ่มพวกนี้น้อย
อืม
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเรามองเป็น defensive ตอนนี้เริ่มที่จะไม่เลือก defensive เขาจะเลือก cyclical มากกว่า
ครับ
ก็เลยทำให้หุ้นไทยมีแรงขายโดยเฉพาะตอนนี้ถ้าบาทยิ่งกลับมาอ่อนเร็วเนี่ย
เออ
ถ้าตั้งแต่ตุลาเนี่ยเขากำไรอยู่ 15% FX gain ตอนนี้ถ้าเราคิดว่าบาทจะมีแต่อ่อนใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เขายิ่งขาย
ครับ
ก็
อืม
ค่ะ
เป็นที่มาว่าหุ้นเรายังมีความเสี่ยงขาลงแต่ว่าเรามองว่าระดับต่ำกว่า 1,650 จุดเป็นจุดที่เรา แนะนำให้เริ่มมองในเรื่องของการเข้ามาซื้อนะครับเพราะว่า
ครับ
ก็อย่างที่เรียนไปตลอดว่าเราไม่ได้มองว่าตลาดจะทะลุไป 1,700 เราคิดว่าตลาดจะถอยมาเพราะว่าเราเริ่มเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าการขายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มค่อยๆชะลอลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่า ดอกเบี้ยเฟดที่เดิมทุกคนคิดว่าจะหยุดขึ้น ปรากฏว่าล่าสุดทั้งเงินเฟ้อทั้ง PPI ขึ้นมาแรงเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้อาจจะขึ้นแรงกว่าที่คิด ก็อาจจะทำให้หุ้นไทยซึ่งเดิมถูกขายเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวได้ข่าวที่จากเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้ก็อาจจะกลับมาหา
ครับ
defensive ก็ได้
ครับ
อืม
เราก็เลยอาจจะมีอานิสงส์สำหรับการ rebound ผมได้มองว่าช่วงจากนี้ไปเนี่ย ก็เป็นลักษณะของการ เลือกเก็งกำไรหุ้นที่ร่วงแรงนะครับท่องเที่ยวยังเป็นพระเอกอยู่นะครับจากตัวเลขภาคเศรษฐกิจขณะที่หุ้นปันผลดีนะครับหลายๆตัวเช่น AIT หรือว่าพวกของกลุ่ม property เนี่ยส่วนใหญ่งบเขาจะออกมาดีเนี่ยนะครับก็น่าจะหลายตัวไม่ว่าจะเป็น AP SC Land and House พวกนี้ก็ยังเป็นหุ้นที่ไปเลือกสะสมลงทุนได้ขณะที่กลุ่มที่ต้องระวังนิดนึงก็คือ Bank Finance ซึ่งร่วงมาเพราะว่าในเรื่องของแรงขายต่างชาติเนี่ยผมคิดว่าพวกนี้อาจจะมีการ rebound อีกครั้งก็หลังจากที่เขาประกาศปันผลครับ
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะพี่หนอม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสู้กันต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะข่าวไม่ดีเยอะเนี่ย แต่พี่หนอมก็บอกว่าก็
ค่ะ
ลงใกล้จบแล้วนะครับ
อา
แล้วก็หวังว่า
อีกนิด
จะ อดทนกันต่อไปนะครับ
<chuckles>